รีวิวครับผม สวัสดีลูกค้านะครับผม วันนี้เป็นช่วงสายๆนะครับผมหลังจากเราติดตั้งเสร็จเมื่อคืนนี้นะครับ หน้างานเราอยู่ที่ขุนหาญศรีสะเกษนะครับวันนี้ลูกค้าเอารถมาติดอยู่ที่หน้าร้านเรานะครับผม ก็ตัวนี้เป็นเครื่อง อีซูซุ นะครับ หก บี จี นะครับผม ก็ได้ทำการติดเทอร์โบนะครับปกติรถตัวนี้มันจะเป็นรถรถรถเก่านะครับรถตั้งแต่สมัยโบราณแล้วแหละครับผมโบราณโบราณเลยเป็นรุ่นเก่าเลยนะครับผมที่แบบเป็นรุ่นกระสอบนะครับผม รุ่นนี้ก็สมัยนั้นผมก็เคยเห็นนะครับผมบางคันก็ยังเป็นระบบพวงมาลัยอยู่นะครับผม ก็คันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับก็เดิมๆพวกโรงงานเขาไม่ได้ทำแบบเครื่องมีโบมาให้นะครับผมอ่าลูกค้าก็ได้ไปแปลงอุ้มนะครับได้ไปทำตัวเดินนะครับที่เป็นเหมือนรุ่นใหม่นะครับตัวไปทำช่วงล่างใหญ่นะครับผมเพราะว่าแบบเดิมมันจะแคบมากนะครับแท็กใบแท็กมันแคบแล้วกำลังเครื่องมันพอดีแต่พอไป ใบแท็กกว้างแล้วก็บวกกับตัวเดินใหม่นะครับผมก็ทำให้กำลังไม่มีนะครับก็เลยตัดสินใจมาติดเทอร์โบนะครับผมอยากให้มันฮึดช่วยนะครับเวลาเจอหล่มเจอเหนียวๆนะครับผมรถคันนี้แปลงยากนะครับผมต้องบอกงี้ว่าวันนี้เรามารีวิวแบบงานแปลงนะครับบางคนไม่เข้าใจในเรื่องราคานะเราอาจจะเรียกแพงเพราะอะไรเพราะการแปลงนะครับเราทำอยู่ หน้าร้านเรานะเราทำอยู่วันครึ่งนะครับต้องบอกลูกค้าอย่างนี้เลย อ่า เราไม่ได้ขนเครื่องมือไปที่อื่นนะยังทำอยู่หน้าร้านวันครึ่งมันแปลงยากนะครับแปลงยากตรงที่ อืมเทอร์โบอยู่ด้านในนะครับผม เทอร์โบอยู่ด้านในไม่พอนะครับทุกอย่างมันจะแคบหมดเลยตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับผม อ่าแล้วเขาไอเสียเราก็กว่าจะแปลงได้นะครับผม เขาไอเสียแปลงยากมากนะครับต้องวางเทอร์โบให้พอดีต้องวางระบบน้ำมันไหลกลับให้มันพอดีนะครับผมให้มันไหลได้ไม่ใช่ว่าโอ๊ยจะวางท่าไหนก็ได้น้ำมันมันไหลไม่ได้เทอร์โบพังไวนะครับผมพวกรถเกี่ยวพวกรถเกี่ยวคนขับก็คือไปอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับผมไม่ได้ออกมาไม่ได้มาดูหรอกครับผมยกเว้นแต่น้ำมันแตกน้ำมันรั่วน้ำมันพังนั่นแหละครับผมถึงจะเห็นนะครับผมอ่าเราวางยากมากตรงนี้เราวางอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนะครับกว่าจะได้จุดกว่าจะได้ตำแหน่งไม่ใช่ว่าเราจะวางเดียวเราก็ต้องคำนึงถึงการเดินท่อด้วยนะครับว่าจะเดินออกมาทรงไหนนะครับผม <laughs> ตัวนี้งานได้นิดนึงนะครับผมมาต่อปลายให้ลูกค้าแล้วก็บานปลายให้นะครับผมเขาเรียกว่างานบานปลายนะครับผม อ่านะครับก็ท่อเดิมมันออกทรงนี้นะครับผมไม่ได้เป็นทำเป็นแบบปากฉลามเหมือนตัวใหม่ๆนะครับผม ก็แปลงนะครับผมทำนี้นะครับผมยากนะครับผม ก็ต้องทำมารถเดินเป็นท่อสองนิ้วนะครับผมท่ออัดนี่ครับตรงนี้พลุงพุงลังมากนะครับผมแคบมากนะครับลูกค้าแคบมาก นะก็ทำจุดยึดจุดอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าเดิมมันเป็นท่อไส้หมูนะครับหรือท่ออ่อนนะครับผมมันก็แตกหักนะครับฝุ่นคงฝุ่นเข้าบ้างนะครับผมเครื่องนี้ก็เยิ้มแล้วนะครับก็บอกลูกค้าแหละทำได้เท่าที่เครื่องมันไหวนะครับผมได้เท่าที่ได้เรื่องเสียงก็หวานแน่นอนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเดินเข้าท่อกรองเดิมให้เลยนะครับผมก็ทำจุดยึดจุดแยกให้นะครับผมจุดนี้แยกได้นะครับตัวนี้ช่างใช้เป็นโบกาเลตนะครับผม โบกาเลตก็เป็นโบเก่าญี่ปุ่นนะครับผมก็หนึ่งเรื่องงบประมาณลูกค้าด้วยไม่เยอะนะครับผมตอนแรกจะใช้โฮเซตนะครับผมลูกค้าไม่สู้ราคาเพราะว่าเรื่องโบตัวนั้นมันก็ดีอยู่แต่มันก็ต้องประเมินกับเครื่องด้วยว่าเครื่องจะปั่นเทอร์โบไหวไหมนะครับผม อ่าแล้วก็ราคาก็แพงนะครับผม ก็โบกาเลตก็เป็นอีกโบตัวหนึ่งนะครับทางเลือกสำหรับคนที่แบบเกี่ยวปีหนึ่งไม่ถึงห้าร้อยไร่นะครับสี่ร้อยนะครับผมสี่ร้อย ห้าร้อยประมาณนี้โบตัวนี้สบายอยู่แล้วนะครับผมอ่ามันอยู่ที่ว่าจำนวนไร่ว่าเราได้เยอะไหมนะครับ บางคันไปดันแบบไร่พันบวกบวกโบพวกนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับก็ต้องเล่นตัวแพงๆไปกว่านี้นะครับผมอ่าสำหรับใครที่อยู่สี่ร้อย ห้าร้อยไร่ใช้งานญาติพี่น้องตัวเองคันนี้ก็ใช้งานญาติพี่น้องตัวเองนะครับสบายอยู่แล้วนะครับผม เรื่องโบกล้ารับประกันให้เลยครับผมเพราะว่าไร่มันเป็นจำนวนที่บอกว่ารถใช้งานหนักแค่ไหนนะครับผม ก็ส่วนที่เหลือเรื่องโบ ก็เรื่องดูแลน้ำมันเครื่องก็แค่นั้นแหละครับผมไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับผมเรื่องหม้อนงหม้อน้ำนะครับผม แต่ลูกค้าก็ต้องประเมินรถตัวเองก่อนนะแล้วคันนี้ก็จะมีไอขาวๆนิดหนึ่งนะครับลูกค้าแต่เจ้าของรถก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ
ก็มาถึงหน้างานแล้วครับผมตามติดชีวิตนะครับผมรถเกี่ยวนะครับพอดีคันนี้อยู่ในตัวอำเภอขุนหาญนะครับพอดีมีโอกาสได้มาส่งสินค้าเทอร์โบพอดีได้แวะมาดูลูกค้าพอดีนะครับผมเช็คนะครับผมรั่วซึมให้ลูกค้านะครับผมก็เกี่ยวไปได้หนึ่งอุ้มแล้วนะครับผมโอเคดีนะครับผมลูกค้าว่าแรงดีแรงดีนะนะครับเสียงโบก็หวานๆนะครับผมแต่รถนี้ก็จะมีไอเครื่องแล้วนะครับผมมีไอน้ำมันเครื่องแล้วก็ เครื่องหลวมนะครับเครื่องหลวมแล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ขอแค่ว่าให้ อ่าเช็คเรื่องระดับน้ำมันเครื่องไว้ตลอดนะครับผมอย่าพลาดนะครับผม อ่าฟางก็ไม่ไม่ค่อยบินนะเพราะว่าช่างมุดเข้าไปเจอตรงใบตีแล้วใบตีอ่าสึกเยอะแล้วนะครับผม ลูกค้ายังไม่ได้แปลงเพราะว่าอาศัยว่าใช้งานส่วนตัวเกี่ยวด้วยซ่อมด้วยนะครับผมตามสไตล์รถเกี่ยวนะครับผมเรื่อยๆนะครับ งานฟางมันไม่ค่อยบินแล้วนะเพราะว่าใบใบตีฟางมัน มันกิ่วแล้วนะครับผมมันกร่อนหมดแล้วเนี่ยเสียงโบหวานๆนะครับผม กับอุ้มงานแปลงครับเพิ่งแปลงเสร็จปีนี้นะครับผมอุ้ม เนี่ย ก็เรื่อยๆนะครับผมตามคนมีอายุเนาะ ไม่เร่งไม่รีบนะครับผม ไม่เร่งไม่รีบ เนี่ย ตายการเกี่ยวข้าวข้าวปีนี้ก็สวยนะครับผมอยู่ที่ขุนหาญ ก็ปีนี้ร้านช่างบิ๊กก็งานเทอร์โบรถเอ่อรถไถก็เยอะนะครับผมทำไม่ทันแล้วนะครับผม โอ้โหคนคนเดียวทำนู่นทำนี่นะครับก็คิดว่าถ้าลูกค้าบางคนรอ ก็ได้ทุกคนแน่นอนนะครับผม ถ้าบางคนไม่รอก็อาจจะ ผิดหวังนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผม ไว้มีโอกาสเราค่อยมาร่วมทีมงานกันอีกครั้งหนึ่ง รถเกี่ยวครับถ้าช่วงล่างยังแจ๋วนะครับช่วงล่างยังแจ๋วอยู่ ปากเกี่ยวคล่องๆหน่อยรถไม่หยุดเดินก็จำนวนไร่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับผมขอแค่มีงานได้เกี่ยวทุกวันข้าวร่วงน้อยๆนะครับผมเนี่ยเก็บขอบคันนานะครับผมให้สวยๆนะครับผม นะประมาณนี้เลย นะช่วงล่างใหม่นะครับผม ก็โบตัวนี้เป็นโบญี่ปุ่นนะครับลูกค้า ก็ยังว่าแหละถ้าเรา ไม่ได้แบบ หักโหมมันมากมายเรื่องทนมันทนแน่นอนนะครับผม ถ้าใครงบเยอะๆก็เล่นพวก ที เอฟ นะครับศูนย์แปดศูนย์เจ็ดนะครับได้หมดเลยเห็นไหมฟางมันไม่ค่อยซิ่งแล้วเวลาดันเข้าล้มปุ๊บมันก็จะห่อๆนิดนึงนะครับผม เนี่ยถ้าเดินเรื่อยๆอย่างนี้คล่องๆนะครับผม กำลังไม่โหลดนะครับผม ก็จะ ได้จำนวนไร่เยอะนะครับผม ผมว่าคันนี้ช่วงล่างน่าจะผ่านแล้วลูกค้าทำช่วงล่างมาใหม่ นะครับ โอเคครับถ้ายังไงก็ฝากผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับผมหลายๆคลิปหลายๆอย่างนะครับผมทั้งรถไถรถเกี่ยวนะครับผม ครับผมถ้าใครโบพัง โบสึกหรอโบอะไรมีปัญหานะครับอยู่โซนอีสานนะครับผมอย่าลืมร้านช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผมอ่าถ้าลูกค้าจะมาวิ่งมาได้ตลอดเลยนะครับอ่าร้านเราจะสต็อกเทอร์โบไว้เยอะนะครับผม ใครที่ใช้เทอร์โบตัวเก่าๆอยู่อยากอัพใหม่ก็แจ้งเข้ามานะครับผม ตระกูล ฮีโน่อีซูมีนะครับผมมีครบเลยนะครับมีหลายรุ่นนะครับ ก็ถ้ารุ่นไหนหายากๆช่างบิ๊กไม่ได้ลงไว้นะครับช่างบิ๊กจะลงเฉพาะเทอร์โบที่เป็นรุ่นนิยมหาง่ายๆนะครับผม เวลาพังก็จะได้วิ่งหาอะไหล่ง่ายนะครับผม นะ ก็ได้อยู่นะรถนะครับคล่องอยู่ครับผมอยู่ที่คนด้วยนะครับผม อย่างแจ๋วเลยครับผม ปีนี้ก็น่าจะข้าวใหญ่ก็น่าจะ เจ็ดร้อยแล้วนะครับผม บางที่ก็ตัดราคากันนะเห็นลูกค้าแจ้งมาโอ้โห ผมว่าอาชีพรถเกี่ยวถ้าเราช่วยกันยืนราคาหน่อยนะครับผม เขาเรียกว่าเสียเงินหลักล้านเพื่อสู้เพื่อเงินหลักร้อยนะครับผม โอเคครับยังไงก็ฝากผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับขอบคุณครับ